สบายดีทั้งลาวสวัสดีทั้งไทยสุขุสุขคนทุกหมองทุกบอนพี่น้องวันนี้กับบรรยากาศประมาณสิบโมงกับสิบเอ็ดนาทีพี่น้องวันนี้ก็มืดผ้ามืดฝนครึมๆมาได้บัดหนึ่งพี่น้องแต่ว่าฝนก็บ่ตกเท่าพี่น้องครึมซื่อๆวันนี้นาตาลีก็เมื่อย หาคลิปพี่น้องคิดคอนเทนต์บ่ออกก็สิพาพี่น้องไปกินหวานบักอื้อน้อยหวานบักอื้ออ่อน พี่น้อง คิดบ่ออกจกบ่เข้า ได้แต่แบบนี้แหละพี่น้องก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ ก็จะลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นางด้วยพี่น้องมันคิดคอนเทนต์บ่ออก คือบ่ลงทุนหยังแน่พุ่นน่ะบ่ลงทุนแล้วก็สิจักสิลงทุนอันใดคิดบ่ออกพี่น้องคันว่าเข้าป่าหาหน่อไม้ก็เข้าตลอด หาเห็ดก็เห็ดก็เข้าตลอดก็ยังบ่ออกพี่น้องจักสิลงทุนหยัง ขออนุญาตบัดคำเด้อ คิดคอนเทนต์บ่ออกพี่น้องพี่น้องบัดนี้ หน้าตานางก็เป็นตาแซ่บเด้พี่น้อง หวานบักอื้อน้อย อ่ะสิตกแล้วเนาะ บักอื้อน้อยๆครับปิดมานะพี่น้องเขาก็มาต้มหวานได้คือกันนะพี่น้อง แล้วนะพี่น้อง หวานบักอื้อน้อยต้มใส่อัน ต้มใส่น้ำตาลธรรมดานี่แหละ แต่ว่าหอมมากพี่น้องหอมหอมขนาดเลย อันนี้บ่แม่นสิว่าใส่นมนะไม่ใช่นมนะ นั่งใส่อันนาตาลีใส่เจ็บปากเว้ายากพี่น้อง หรือเป็นน้ำยาสีฟันบ่ถือบ่ยาก็บ่ฮู้ เป็นของเวียดหั้นนะ อ่าใส่น้ำตาลทรายแล้วก็ใส่อัน คอฟฟี่เมท นมผงนะพี่น้อง หอมหอมนะ มะอื้อน้อย บ่แม่นว่าแกงหน่อไม้นี่พี่น้อง หวานมะอื้อ <laughs> อันหมู่เขาน่ะใส่เอามาเอามะอื้อน้อยมาใส่แกงหมู่เขาน่ะเอามะอื้อน้อยมาใส่แกงหน่อไม้ นางขวามาเฮ็ดหวาน <laughs> มื้อนี้คิดบ่ออกจกบ่เข้าพี่น้องมืดตึบ ได้จั่งซี้แหละพี่น้องก็บ่ว่ากัน อดทาเงื่อนกระดิ่งตั้งกระต่ายอดชาอดชาพังผู้ให้พอจะได้ พอจะได้ถอนครับบ่พี่น้องเว้าบ่ถูกเว้าบ่เป็น ควรโลด แล้วก็ในมันก็ในมันก็ไม่ออกนะ ในมันอึน้อยยังคือเก่าในมันพี่น้อง คนในมันอื้อน้อยเนาะมันบ่แก่นะใน เราก็ปาดลงเลยต้ม ต้ม ต้มน้ำตาลก่อนพอมักเอามักอื้อมันเปื่อยเร็วอยู่แล้วเราต้มน้ำตาลก่อนแล้วก็เอามักอื้อลงพี่น้อง มักอื้อลงก็ประมาณ สองสาม นาทีก็เปื่อยแล้วมันมักอื้อน้อยเราก็ใส่นี่แหละผงอันนี้ลงไปผงนมนี่ หอมนะ ถ้าเราใส่กะทิ ถ้ากะทิสดก็สิแซ่บอยู่เราขี้คร้านขึ้นมะพร้าวพี่น้องมันสูง ถ้ากะทิกล่องเรามันจะเหม็นนั่น กลิ่นกะกล่องกะทิเนาะมันอันมันมันดนเด้ แซ่บ หวานมักอื้อน้อยบ่แม่นแกงหน่อไม้เด้อ มื้อนี้กินอยู่ร้านตูบน้อย ตูบหญ้า เพราะว่ามันคือมืดพี่น้องเพราะว่า อันตูบน่ะมันอันหญ้ามันยาวเดะ มันยาวลงมันก็เลยมืด ก็เลยทาสีตาจักหน่อยพี่น้องมื้อนี้ไว้ให้มันสว่างนะคือเก่า เช็ดออกก่อน มันหลายโพด หอมคักขนาด กระสุนก็บักอื้อน้อยนะสิเบิดแล้ว ไปแล้วลิง นางก็บ่ม่วนพี่น้องมันบ่ม่วนใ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 นท้อง อันนุ่งเสื้อตัวนี้คือหกสิบปีแต่บัดนี้ เสื้อคุณแม่ แม่เอาให้ก็เลยมาใส่ ลูกใส่แล้วแม่ บ่ม่วนในท้องพี่น้อง ท้องอืดท้องท้องอืดท้องเยิง เปิดร้านกาแฟแล้วก็นอน นอนรถน้ำแข็งมากก็บ่รู้เมื่อตกใจพี่น้องมันมาทางแรงมันเขามาไวหั้นนะ เล่อๆเล่ๆเล่อๆเล่ๆสิจ่ายเงินก็จ่ายบ่ถูก เล่อๆเล่ๆอ้าวเขาว่าเอาไปหยังเขาว่าเอาไปหยังเล่อๆเล่ๆลงหน้าลงหลังเราง่วงนอนเดะ พอแล้วยังจะจกให้เขาอยู่ลงหน้าลงหลัง อืม แซ่บเด้อพี่น้องถ้าไผอยากเฮ็ดก็ลองเบิ่งแซ่บอยู่ได มะอื้อน้อย มาก็ปอกเปลือกมันออก หรือว่าบ่ปอกก็ได้เราหั่นเลย อืม บ่แม่นว่ามะอึแก่นะ อึอ่อน ต้มสองนาทีก็ก็เปื่อยแล้ว ก็เละแล้ว แซ่บ แซ่บอยู่บ่อนใดแซ่บว่ามันหอม อัน หอมคอฟฟี่เมตพี่น้องเราใส่จักบ่วงหนึ่งน่ะบ่วงแกงนี่แหละ เอามาตีใส่โลด นัวเข้ากันเลยพี่น้อง มื้อนี้ยังบ่ได้ขายกาแฟจักแก้วเลยพี่น้อง มื้อวานนี้ได้ได้ นี่ยังบ่ได้ บ่วงก็บ่วงเหล็กกระโตกผ้าโตกก็เหล็กมีแต่แนวเหล็ก อืม ไขมันก็สิขึ้นได้กินหวานหลายเนาะพี่น้อง เคย เคยไขมันขึ้นพี่น้อง ไขมัน นั่นน่ะตกใจนึกว่าเป็นอิหยัง นึกว่าเป็นแนวอื่น นึกว่าเป็นนำฉีด ฉีดวัคซีนน่ะบ่ บัดนี้ไปหาหมอหายใจ หายใจม่อนแหน่ ไขมันในเลือด ไขมันในตับ หือ อัน โอ๊ย ลืมเว้า ลืมเว้า ขอโทษเด้อ อันที่ว่าเพิ่นคอมเมนต์มาที่ว่านางกินนั่น นาตาลีกินตำเมี่ยง หัวข่าหัวสิงไคน่ะ เพิ่นคอมเมนต์มา นาตาลีคิดบ่ทัน ก็ยอม ยอม ยอม ขอโทษผู้น่ะ อุกใจนำเด้เพิ่นว่าเพิ่นก็อุกอุกใจนำเฮาเนาะว่าเฮาลืมนั่นลืมนี่แหละเนาะเฮาลืม บัดนี้ มาอยู่นี่คือว่าเฒ่ากว่าเก่าพี่น้องไม่เอานะ อืมนางสิเปลี่ยนนางบ่มักกินจักเทื่อดอกตูบนี่คือพานางเฒ่า พาเฒ่ากว่าเก่าไม่เอาไม่เอาเป็นนำเสื้อติบ่พี่น้อง อันเพิ่นน่ะอุกใจนำเด้ นางสลีก็เลยว่าขอบคุณหลายๆเด้อที่อุกใจนำขอโทษเด้อ อะลงเว้าลงเว้าเพราะเฮากันเฮาก็แม่นไอ้คือเฮาก็คือเพิ่นเว้าอีหลีหั้นแหละว่าลืมหน้าลืมหลังพี่น้องลืมแป้งนัวลืมชูรสลืมหยังลืม ลืมลืมชูรสลืมอัน ลืมส้มพี่น้อง
มันสิตอด
ลืมผงพวก
มันบ่ได้ฮะ มันบ่ได้ฮะ อืมแต่ของเราถ่ายคลิป
เออถ่ายคลิป
ถ่ายคลิป
ก็ขอโทษหลายๆเข้ามาคือเก่าเด้อเข้ามาคอมเมนต์คือเก่า
ตอน
อืม ลูกหลานมามาถามบัดนี้ มาแล้วคลิปหน้าพบกันใหม่สบายดี สวัสดีค่ะ ตูบไปพานั่งขี้ได้บ่กินจักเทื่อพี่น้องโอ๊ย ไม่เอานะเปลี่ยน